บูตีใหญ่ใหญ่
นั่นหน้ากากหลุดเลยเถอะ หน้ากากไอ้ทำงานแล้วยิน อยู่ในหน้าต่างห้องมันอะลายมันอะ เจ็บเจ็บ สวย
ตายเหมือนกันนะ
นี่ลายเฮาเมียสวินรัติการเลย
อีนี่ใจบุรีเหมือนกันเลยอ่ะ
คนไหนลายเฮากะ ลายเฮากะ
ลายลายเขาที่มันฆ่า แต่บุรีเหมือนกันได้สไนด์
ลายปุ่นกะ
แม่นแม่นสไนด์ เออเนี่ยคนคนเนี้ยคนที่ บาดตายได้เนี่ยจะโดนไปยิงละให้เลือด นักเหลือเกิน แต่น้อยเนี่ยแต่กระโดนไปยิง
เดี๋ยวให้ไปแอบก่อน
ได้สไนด์
โอเคก่อน
อ่าหลบอยู่เนี่ยบาร์ฮัมอยู่เอเพื่อนของคน
ไอ้ไม่ได้ใส่หูฟังช่วยฟังกันเด้อ ครับครับ สั่งเก็บมา
มันอยู่แถวตัวนี้นะ
โอเค ถ้านินเสียงวางบอกเลย
อยู่เหมือนซ้ายบนหรืออยู่ทางซ้ายแต่เนี่ย
บนนี่ก็นี่
เสียงเดินตึกตึกแล้วยิงธนูเนี่ยจุบจุบ
แม่เฮ้ยธนู
เออบ้านออกไงเด้อเล่าทางนี้นะกันแล้ว
เออเฮ้ยยังโอมฮะ
ออกละ เสียงตีเสียงตี มันก็ย่องสุดๆอะ หนึ่งนาทีไอ้
โอเคโอเค
เตรียมตัวนี้เลย มันจะไป
เอเด้อ
แล้วเสียงตีนตึกตึก
แล้วเป็นสไนด์แหมกำอ่ะ
ปิดหน้าต่างนี่จ้ะ
ยิมช่วยพอแล้ว
ลุ่มขวาเหรอเออปุ่นเหรอ ที่เหมือนลุ่มขวา เข้าหน้าต่างไปแล้ว
เฮ้ยจอกว่ะ
ใช้ควัน ได้เลยได้เลย
Mission fail. Okay, let's go. เหมือนอัศวินรัตติกา แบบเหงาเมื่อตอนจะเหงา
โอ้โหบาตาย โอ้โหบาตายถามจริง มีท่านตังบีรุ่นเหรอโคตรได้ได้บาตาย
โอเคโอเค ไอโดนพี่อ้วน
คนสไนด้วยน่ะโอ้โหเกินไปหัวกระสุนผมก็มี
ไอโดนพี่อ้วนโอเอเนี่ยนะเดี๋ยวสองเลยอะ
หัวกระสุนผมก็มีครับ
<laughs> ยิงไม่เกรงใจหัวกระสุนเลย
บาตาย หัวกระสุนก็มีอ่ะก็เล่น เอ็ม ซี Tag อ่ะตายเอี้ยน่ะ เกิน ฆ่าตายแล้วตอนนี้ฆ่า ว่าแล้ว
มาให้มากอะ อุ้ย ตุ๊บตับตุ๊บตับตับตุ๊บตุ๊บ เอไปไหนจ้า ปรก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  อ๋อลายเฮามันมีลูกซองรัวดู มาโคเลยอันนี้เห็นกำอะ เปิดเงินอะไรมันเล่นบออกอะ หรือว่ามันเก่งกว่าบารมี เอส ซี ไอ วะ
แนน แล้วยิงเนี่ยสะดุ้ง
กับตัวสีมันเหมือนน้ำตาลนะสีตัว ฐานฐานหรือเปล่า ถ้าจะแถวบีป่ะยิม
เพื่อนเพื่อนตาย
โอ้ เฮ้ย โอ้โหขอบคุณเพื่อน อ้วนโผล่มาได้ไงครับเนี่ย
หน้ากากหลุดอีกแล้วอ่ะเจ๋งว่ะหน้ากากหลุด
โอ้โห